สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เซียนเลขเด็ด จะมานำเสนอหลักสิบล่าง2สูตรนะครับ ที่จะไล่ให้ดูย้อนหลัง นะครับ เริ่มกันเลยครับสูตรหลักสิบล่าง2สูตรครับ นี่ครับ ไล่ตั้งแต่งวด7งวดหลังสุดนะครับ นี่ฮะ ชนกัน2สูตร ชนกันที่928 371ฮะ9 295 8371 2นี่เลขซ้อนครับ295 8 3 7 1 1 2 3 4 5 6 7 2 9ก็ไม่ใช่2 5สิผิด นี่ไม่ใช่298 371 298371 6ตัว นี่ครับ เลขที่ออก24ครับมีนี่ครับ หลัก2ชนกันครับ งวดต่อไปครับ ชนกันที่486 30 48630นะ486 30ครับ ชนกันที่48630ครับเลขที่ออก64ครับนี่ครับ นี่เลข2ครับ งวดต่อไปครับ ชนกันที่8926 8926นะครับ นี่ครับ8926 26นะครับ8926เลขที่ออกคือ83ครับนี่ครับ ชุดนี้ได้วันนี้4ตัวครับเหลือ4ตัวออก83ครับ งวดต่อไปครับ งวดต่อไป ชนกันที่9315 93 9315นะครับนี่ครับ39 15 4ตัวครับ3915ครับ เลขที่ออก นี่ครับ53ครับ ชนกันที่5นี่ครับมา53ครับ นี่ครับ ถูกครับ ต่อไปงวดที่5ครับ งวดที่5ชนกันที่ นี่ครับ47093ครับ5ตัว47093ครับนี่ครับ47093เลขที่ออกคือ92ครับ นี่ครับ เข้าครับ ต่อไปงวดที่6ชนกันที่ นี่ครับ6078 60782ฮะ87260อ๋อมี1ด้วย เนี่ย607812 607812วันนี้ ชนกันที่6ตัว หลัก10ครับมา ไหมนี่ครับเลขที่ออกคือ88นี่ เลขเยอะเลขน้อยไม่สำคัญครับขอให้มันตรง หลัก10ก็คือหลัก10แล้วเราจะไปหาสูตรตัดอีก ทีหนึ่ง แต่ละงวดมันไม่แน่นอนครับมีเยอะมีน้อย งวดต่อไปครับ ชนกันที่9037เนี่ย9037นี่9037นี่ฮะ9037ครับ เลขที่ออก98ครับ2ตัวล่าง98นี่ชนกันที่9นี่ครับ เลข8ก็เข้า9ก็เข้าครับ งวดต่อไป ชนกันที่ 4มี5มี8มี2มี ชนกันที่3ที่4582ครับ4582ครับ4582ครับ เลขที่ออก งวดที่ผ่านมานี่เองครับ083ข้างล่าง57นี่ครับมาไหมมาครับนี่ครับ เข้าครับ4582ครับ ออก57ครับข้างล่าง ต่อไปงวดวันที่1ตุลาครับ ชนกันที่ นี่ครับ2สูตรชนกันที่4นี่ครับ4 5 8 2แล้วก็9 4 5 8 2 9ครับ5ตัว4 5 8 2 9ครับหลักสิบ งวดวันที่1ตุลาคมครับผม หลักสิบล่าง2ตัวล่างนะครับปักหลัก2ตัวล่างงวดวันที่1ตุลาคมครับ ก็ต้องรอดูครับว่า จะมาตามนั้นไหม สำหรับงวดที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าไม่มีสูตรใดสูตรหนึ่งผิดพลาดดีครับผมคิดว่า มี โอกาสนะครับนี่ครับ ที่จับชุดให้เรียบร้อยครับนี่ครับ หลักสิบ นี่ครับหลักสิบ4 5 8 2 9ครับ แล้วก็ผมเอาเลขวิ่ง3 7 4 6มา จับคู่กันนะครับ ก็ออกมา20ชุด ตาม นี้นะครับจาก คลิปที่แล้วที่ผมลงให้ดูครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆข้อมูลดีๆจากเซียนเลขเด็ดครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ